สวัสดีครับผมมื้อนี้พาเข้าครัวมาเฮ็ด ไอ้ นี่ครับ แกงกะทิหอยเชอรี่ ใส่พริกแกง ครับ ใส่อันนี้ใบมะขามอ่อนนำครับแล้วก็ใส่ ใบเอ้ยนี่ก็ผักอีเลิศครับผักอีเลิศแล้วก็ มีผักขา นำหน่อยหนึ่งครับ กะทินี่ครับกะทิ ที่บ่รู้ครับ กะทิ ตั้งหม้อแล้วครับ ไฟฮ้อนแล้ว ไฟฮ้อนแล้วครับ จับสิฮ้อนแล้ว แล้วเดี๋ยว สิคั่วพริกแกงมันน้ำหอมก่อน ผัดพริกแกงมันหอม ที่แซ่บ เดี๋ยวพริกแกงลงครับ ครับ แกง หอม ไม่ได้ใส่เครื่องหลายนะครับ ใส่พริกแกงอย่างเดียวพอ แล้วก็ใส่กะทิลงไปครับ ครับ แล้วกดเลย เคี่ยวมันหอม กะทิ หอมเลยครับ ครับเคี่ยวทั้ง แตก แกงละเอียดเข้ากับกะทิ ประมาณนี้ครับ ใส่หอยลงไปเลย ใส่หอยลงไป จะบุ แล้วก็ติปรุงครับ ครับ ใส่หอยลงไปแล้ว เดือดจักหน่อยครับ ปรุงรส แล้วแต่มักเลยครับ ใส่ซอส หอย ผงชูรส น้ำปลา รสดี แล้วพอแล้วครับ แซ่บแล้วครับ เดี๋ยวรอหม้อเดือดแล้วก็เอา ผักลงไปครับ ครับ มีใบมะขามใส่น้ำให้มันหอมใบมะขามเปรี้ยวออกเปรี้ยวแหน่จักหน่อย ใส่ลงไป ใบมะขาม สูตรครูสาธิตครับ บ่คือหมู่ ต่อไปก็ผักอีเลิศครับผักอีเลิศลงไป ใส่ผักอีเลิศลงไปครับ หอยเฮามันสุกมาแล้วครับต้มมาแล้ว บ่ต้องคั่วโดนครับ เดี๋ยวผักมันยุบ เดี๋ยวผักกันยุบ หอมกะทิ หอมแกง นี่ครับ สีสัน คืออยู่เด้อครับ <laughs> แซ่บอยู่เดี๋ยวมาแซ่บนำกันนะครับเด้อ ใส่หอยเชอรี่ หอยมันจะสุกแล้ว แกงง่ายครับ ยาก สีสัน นี่ครับ หม้อกำลังเดือด นี่ก็สิใส่ผักขาลงไปครับ ใส่ผักขาลงไป อ๋อเข้ากัน หอมแล้วครับโอ้หอมทั้งผักอีเลิศหอมทั้งผักขา หอมใบมะขามนำครับ นี่นะครับ ใส่กะทิ แกงกะทิใส่น้ำกะทิขวดหนึ่งครับ แซ่บๆกันนะครับเด้อ เดี๋ยวเอาพริกโรยหน้าหน่อยจักหน่อย ปวดเลย ครับ <coughs> เรียบร้อย เดี๋ยวไปแซ่บนำกันนะครับเด้อ จอดเลย